โดนแล้วครับ โดดจิ๋วลายไม้ ปลาช่อนเด็กแว้นนะครับ กับโดดจิ๋วลายไม้นะครับ นี่นะครับ กับ คลองข้างทางครับ โอเคครับฝากไว้ด้วยนะครับ โดดจิ๋วลายไม้ครับ โดดจิ๋ว 4.2 เซน โอเคครับ สุดยอดครับ